สวัสดีครับ คลิปนี้อาจจะพามาส่องความคิดเห็นของแฟนบอลซัปโปโรที่พูดถึงอาการบาดเจ็บของชนาธิปสรงกระสินธ์ในนัดที่บุกไปแพ้ เอฟ ซี โตเกียว หนึ่งศูนย์ โดยในนัดนี้เจ้าตัวได้โอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงหลังหายจากอาการบาดเจ็บ แต่ก็ลงเล่นได้เพียง สามสิบ นาทีเท่านั้นก็เกิดอาการบาดเจ็บอีกครั้งจากการปะทะกับผู้เล่นของ เอฟ ซี โตเกียวทำให้เจ้าตัวถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ สามสิบ ของเกม และแฟนซัปโปโรจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับอาการบาดเจ็บของชนาธิปไปชมกันครับ ความคิดเห็นที่หนึ่งนะครับ ก็ได้พูดว่าฉันคิดว่าสาเหตุที่ชนาได้รับบาดเจ็บ เป็นเพราะเขาแบกภาระมากเกินไป อย่างที่เคยบอกไป ถ้าไม่ซื้อผู้เล่นประเภทเดียวกับชนา มันจะสร้างภาระให้เขามากเกินไป และมันอาจจะพัง ฉันคิดว่ามันเยี่ยมมากที่เขาได้รับเลือกให้เป็น สิบเอ็ด คนที่ดีที่สุดในปี สองพันสิบแปด แต่มันไม่ได้เป็นไปด้วยดีตลอด ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า และปี สองพันยี่สิบ เป็นฤดูกาลที่ยากลำบากสำหรับเขา ความคิดเห็นที่สองนะครับ แม้ว่าตารางการแข่งขันจะยากลำบากในฤดูกาลนี้ แต่หากมีอาการบาดเจ็บมากมายขนาดนี้ ก็อาจจะกลายเป็นผู้เล่นที่ไม่สามารถคาดหวังได้ ใช่หรือไม่ มันน่าผิดหวังเกินไปที่จะเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยม เป็นไปไม่ได้ที่จะท้าทายยุโรป คอมเมนต์นี้ก็พูดถึงการที่ชนาธิปจะไปเล่นที่ยุโรปนี่ถ้ามีอาการบาดเจ็บแบบนี้ก็อาจจะยากหน่อยนะครับในการเล่นที่ยุโรป มาต่อกันที่ความคิดเห็นที่สามครับ ชนะบาดเจ็บหรือแย่ที่สุดในเกม สั้นๆหน่อยนะครับความคิดเห็นนี้ ความคิดเห็นที่สี่ครับ ชนะเป็นเกมสุดท้ายของฤดูกาลนี้ ความคิดเห็นที่ห้าครับ ขอให้โชคดีเจ ความคิดเห็นที่หกครับ ชนะเป็นดอกไม้ดอกเดียวที่บานในถิ่นทุรกันดาร ความคิดเห็นนี้ก็ประมาณว่าชนาธิปเล่นดีกล้าเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้กว่าเพื่อนร่วมทีมนะครับ ความคิดเห็นที่เจ็ดครับ ชนะอ่อนโยน ความคิดเห็นที่แปดครับ ชนะเจอกันบ๊ายบาย คุณควรไปรักษา ต่อกันที่ความเห็นที่เก้าครับ ชนะดูจะเสียใจ ฉันหวังว่าจะกลับมาได้ในเร็วๆนี้ ความเห็นที่สิบครับ ชนะบ๊ายบาย สั้นๆแต่ได้ใจความครับ ความคิดเห็นที่สิบเอ็ดครับ อาการบาดเจ็บของชนะเจ็บมาก แต่ก็ยังเหลือผู้เล่นอีกสี่ราย ซึ่งจะช่วยได้ในปีนี้ ความคิดเห็นที่สิบสองครับ ชนะพักผ่อนเถอะ อย่าหักโหมในฤดูกาลนี้ ฉันรอคอยในปีหน้า ความเห็นที่สิบสามครับ ชนะอย่าหักโหมในฤดูกาลนี้ ฉันอยากให้คุณใช้เวลาของคุณทำทุกอย่างสำหรับปีหน้า คุณเป็นนักเตะที่ต้องก้าวไปข้างหน้า ความเห็นนี้เป็นการให้กำลังใจที่ดีเลยนะครับ ความคิดเห็นที่สิบสี่ครับ ชนะขอให้โชคดี ถ้าทำไม่ได้อย่าหักโหม และความคิดเห็นที่สิบห้าครับ ชนะเจ็บอย่างจริงจัง ฉันหวังว่าจะไม่นาน ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนบอลซัปโปโรเท่านั้นนะครับ ยังไงก็ตามแอดก็ขอให้ชนาธิปหายจากอาการบาดเจ็บให้เร็วที่สุด โดยในส่วนตัวแอดเองก็คิดว่าฤดูกาลนี้ชนาธิป อาจจะได้พักการลงสนามนะครับ และลงเล่นอีกครั้งในฤดูกาลหน้านะครับ แต่ยังไงก็ตามก็ช่วยกันให้กำลังใจชนาธิปกันด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้แอดก็มีเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ